สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย มานา สาวคุ้มมาหาแม่โตว่ะ เพื่อไปหาบ่าวค่ะ บ่าวโจมพุ้นละ โอ้ โอ้ ลมเพิ่นเด้ ยี่ห้อว่า โอ้ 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 มึงแน่บักโอ้น้อยอะลูก น่ะ ลูกแล่นนำหลังอยู่ อย่า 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 ลง อย่าเช็ด มึงแน่มันกัดแม่จ่อยอะดิ
จ๊ะเอ๋ หอมแก้มหน่อยกว่า หอมแก้มหน่อยกว่า
เบิ้ง เบิ้ง ไปแม่ อีหลามีเลย
เห็นบ่
อย่าอุ้มมันลูกหล่ะ อย่าอุ้มมัน เบิ่ง เบิ่ง อุ้ย หมานี่เบิ่ง มันเรียนวาสนาอยู่แน่ แม้แต่เป็ดก็ยังรอน่ะ วาสนามาน่ะ เกือบซั่งเรื่อยแท้ เนาะ
ตัวตัว ตัวตัว ตัวตัว
มาหน้าพี่
เจอ เจอ จ้า บอลไล่มาเร็ว เจอ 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 เจอ
เจ้าน่ะเฮ็ดกอยนะ เจ้าไปเอากอยไม่ใช่ เจ้าเอาเครือมาปลูก เอาแม่นต้มใส่หน่อไม้ใบมัน ใช่แม่จะว่ามันเห็บนะแม่ บางบ่อนเพิ่นก็ฮ้องมันพร้าวจักอันนี้ มันพร้าวมันคือ โอ้ ทางน่ะ โอ้ย ไล่เป็ด
บ่ หมา หมามันยังบ่ทันได้ทากระแป้ง บ่ทันได้ทากระแป้งให้
ไปจักหมา ไปจักเป็ด จักไก่ลูมใส่นะ
เคยกิน
สอนหมาน้อยบ่ อย่าหลิ้นน้ำเด้อลูก ล้างมือว่าล้างเอาซะ ล้าง ล้าง ล้างมือนะ ล้างมือ โอ้ หมากแตงวาสนาขึ้นค้างแล้วบัดนี้
อยากเป็นหมากแน่ๆ ของอีหล่า หาจ่อหมากเลย
ของอีหล่าเป็นหมากนะ ของอีหล่ากูกินเป็นนี่ ของอีหล่ากูบ่เป็นหมากเลย
มาหน้าไก่ท้องแตกมาหน้า
ไปหา ไข่ออก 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 เบิ่ง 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 เบิ่ง
เบิ่งกว่าเป็ดไก่กะ
นี่ นี่ มันน่ะ นี่เป็นบ่ ทำลง ทำลง
โอ้ พอแล้วลูก พอแล้ว เบรกก่อน เบรกก่อน
พูดนะ พูดนี่ ให้มันกินก่อน ให้มันกินก่อน คนดุเฮ้ยเนาะ เออ เออ ต่อลูกมัน เดี๋ยวให้ไก่เพิ่นก่อน ไก่น้อยเพิ่นก็บกเลยเข้าตรงกัน หาตัวคือเก่า
หาตัวคือเก่าติ
ห้าตัวกับสามตัวกับ 15 ตัว แก่นะ
มาแล้ว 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 มาแล้ว
มันหาไข่ได้นี่
เป็ดอะ ฮะ
เป็ดตัวลำหาไข่
เออ มันขายแล้วมันเต็มเป้งนะ ตัวผู้นะตัวละ 250,000 ได้แม่ เฮาได้ยินมันว่าเมียผู้ว่านั่นแล้วเว้า
ใช่
นี่ตัวหนึ่งบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตัวหนึ่งพุ้นน่ะ ปิ๊บ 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 เส้นสีเหนียวนะ พี่ เอาเป็นยังนะ เป็นยังคือหัก ฮ้องมันมาลูกละ คือมากินน้ำหมูน่ะสะ
ตีกันเนี่ย
ตีกับไก่บ่ เป็ดตีกับไก่บ่ มาหน้าน่ะมันล้ม เลยพาเพิ่นมาลัดแรงเอาเล็กๆน้อยๆนะ ไปล้างมือแล้ว ไปล้างมือแล้ว บายมาเด้อ
เอาไปล้างมือ
ไปล้างมือเดี๋ยวนี้ เร็วๆ แล้วเอามือเข้าปากนะฮะ เออ ล้างมือเด้อ พวกเรากำลังสนุกก็ตบมือกัน แปะ แปะ ให้คนขี้ดื้ออะเนาะ บ่ สิไปใช้บางแน่ขี้เป็ดนะ เว้ย หลายเชียว จักหมาจักแรงนะจ๊ะ
ไก่ บ่
ทูกัน ทูกัน วาสนา ทูจ้า งามๆ ได้แล้ว น่ะ ให้ละบ่าวเราไปนั่งนำ ให้ละบ่าวเราไปนั่งนำ แม่นั่งก็บ่เห็นแหละ บ่เห็นละแหละนั่งเนาะ
ถ้ากอดกันไหม
ใช่ปะ ทูรู้ ทูรู้บัดนี้ เออ ทู ทูจ้า สบายดี เฮ็ดอะไร ให้แม่นั่งบ่ มานั่งลูก มานั่ง คือสีดมๆ เนาะมื้อนี้เนาะ
ลมสองมื้อแล้ว หนาวสองมื้อแล้ว
อยู่ในเฮือนคือว่าฮ้อน เหื่อแตกเหื่อแตน มื้อแห่ประตูเราเห็นห้างไข่นะพุ่นน่ะ เห็นห้างไข่เป็ดนะ
ควากควากควากอยู่แล้ว ห้องมันอยู่ ห้องมันอยู่ก็แปะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
เดี๋ยวอุ้มจะมาอะไรเพิ่นนะ บ่อุ้มลูก บ่อุ้ม
มันหืนได้
หืนแขวเลย
หืน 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 นี่ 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 เป็ดนี่ เป็ดนี่มันอาบน้ำมันขึ้นมาแล้วนี่
เป็ดนี่สะอาดเลยพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยขนมันเกลี้ยงเลย มันอาบน้ำมุดน้ำคักๆ เลย แต่ว่าไผว่าบ่เห็นน้ำท่วมหลังเป็ดเนาะ เบิ่งมุดน้ำเด้ คักชับ
เบิ่ง เบิ่ง บ้าสิเปิดเมียนก่อน
แล้วไม่ตู้เข้ามาเลยนะ
แม่ไปเอา แม่ไปเอาไปถามกูดูเด้อ
บ่ไปลูก บ่ไป ไป บ่ไป บ่ไป บ่ไปลูก บ่ไป โว้ย นี่ตัวนั้นมาเห็นตัวนี้บัดนี้
เอ้า มาสี่ตัวเนาะ มีแต่ตัวเทิก มีตัวงาม
ไปลูกไป
ละ อ่ะ อุ้มไป
อย่าดื้อเลยกว่าลูกอะ
หึ หึ อุ้มนะ อุ้มนะ
อย่าดื้อหลายแม่ว่านะ
อื้อหือ คุณอะไก่ตัวมากินเด้อ เออดู
กุ๊ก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 
หาไก่เด้อ
กุ๊ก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  เอาเงินมาแล้ว กุ๊ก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  ปิ๊บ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 
เบิดเลย
พอแล้ว พอแล้ว เบิดแล้ว บ่ให้ละ ยังเหลือกระโตนอยู่
เก่งเก่งเก่ง
น่ะ ประตู น่ะ มักตุดิน โอ้
มา
ปิดเมี้ยนลูกหล่ะ ปิดเมี้ยน มันนี่มันเบิดเลย ปิดไว้ลูก ปิดไว้
นะ ยังนางอะนะ ยังลูกนะ ทุกอยู่ดอก ปลาได้หน่อยนึง อ้ายเหลือเป็ดนะป้าบ่ดูว่า แม่ว่าไปเอาเรื่องบวกป่าไม่ได้มันมาเข่าหินเลยได้
บวบใช่อีก
อ้าวมีรถเจ็ดแปดหน่วยนะเบอร์หนึ่งกันได้หนึ่งบาทหนึ่งได้ค่ะ ตกกันแล้ว
มีอยู่ว่าเครือมันตายบนเพลงนะ เนาะวะ มีแต่หลอกแค่ได้นางตู้ มื้อนั้นบ่อยากนะหาก็กินมื้อนั้น หากินแต่หลอกแค่อะไรบ่ไหวแล้วนี่นะ
เบื่ออะไรหรอกแค่เบื่อแล้วติ
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
เบื่อแล้วเบื่อแล้วไปเวียงหมา
เบื่อแล้วหนึ่งดอกแค่นี่กินอยู่จะเลย ดอกแค่สองก๊กหนึ่งก็ได้ กินบ่วัดบ่ไหวนี่
แค่บ่รู้ว่า
นกข่านี่เจ้าหดน้ำมันอยู่บ่แม่
พดอยู่นาง
หดเรื่อยๆมันจึงโป่งนอมัน เอาขี้แกบใส่ขี้เลื่อยนะ มีแต่หนองามๆ เฮ็ดหยังลูกนะ ลูกเฮ็ดหยังนะ ฮะ
จะไปหาน้ำ
สิไปให้น้ำบ่วันนี้นะ อย่าบ่ไปให้เด้อบ่ไปให้เด้อมึงน่ะเป็ดน้ำลังนะนะเป็ดน้ำลังนะฮะฮะ อีละเป็ดน้ำลังละแล้ว
ตัวนี้ใหญ่ขนาดเลย
ใหญ่ตุ้ยดีเนาะตัวนี้ตัวผู้อ่ะนี่นะ
ตัวผู้ได้ตัวหัวมันยังมีหอนมีอันนี้นะ
เออ ใหญ่รอมแน่บ้า
ปีหน้ามันก็เป็นหัวตูดคือเพิ่นว่านะหัวใหญ่
บ่ไปโล ออกมา สิไปหาหมาหน่อย ว้ายว้าย
มามาว้ายว่ะขัดใจเพิ่น
ว้าย เพิ่นบ่ให้ขัดใจเพิ่น อย่าอมแม่ลูกอย่าอมแม่เอาออกไหม ออก ปิดไว้ลูกปิดไว้ โอ้สวนมักแตงวาสนากะ สวนมักแตงมีตู้ มักซีดีนี่ปลูกที่โพดนี่ ก็เจ้าปลูกอะเห็นว่าเป็นคลองน้ำน้ำนาตุกี้นะ เป็นคลองน้ำเปิดน้ำไหลเลยนะ เป็นคลองเลย
มันบ่อย่างงามนะขี้ฝุ่นมันบ่เกาะ
บ่ นี่เขาใช้เป็นคุมดิ
นี่ขี้ฝุ่นมันยังอยู่ ไม่คุม
บ้านขึ้นหาตู้วะบ้าน
นี่แล้วผู้เฮ็ดกินอยู่นะ ข้างไม่คือบ่
แค่กินยังนะ เฮาก็เมื่อต้มใส่หมูคือกันนะเฮากะ
จักกระชังนี่ ไปวัดที่นี่
อย่าไปเด้อ เอาบวบก่อน
มันไม่ได้ออกว่าดีนะ
โอ้หมากนั่นกะ ก็ยังมีอยู่แหละเครือ
ตายเลย
นี่นะท้องมันเป็นอะไรนะ บอกไปแต่นั้นเห็ดปุ้ยแล้วเลย จับขอนมันเงียงฮักปุ้ยแล้ว น้องใหม่ก็มีไอ้กอของอ้ายเอาว่าเมื่อกี้
เบิดเลย
ทางนั้นเหรอวะ เราว่าทางพี่ละ
เพื่อมันตายเลยนะ
หมากใหญ่เนอะ
มันบ่ มันยังมันเหลือรอมันเป็นมันนั่นคือแบบ คือไฟใส่
มันแก่เลยเอาบ่จ่อย
บ่แก่แล้วบ่
มันแก่เลย
สองหน่วยนะ
มันก็ยังมีอยู่เนาะบวบเนาะ
ตาย
มันก็ยังมี
ฮะ
นี่นะท้องคนนั้นกันนะแล้วอูด
นั่นน่ะเฮาคือบ่เห็น
พี่ได้ นี่ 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 เอาแม่นี่
เนี่ยสองหน่วยเลย
ควันเลย
ควันได้บ่
เจ้าสิเปิดน้ำให้ยัง
เอาขี้ตุ่มมันนี่แหล้ว
เดี๋ยวมันโผล่เตา
พอบ่งบ่
หูกบจักบ่
คน
โอ้ คนก็คือบ่งอะดิ เนาะ ไล่ทั่วอยู่
ใส่ตก ใส่น้ำนี่
เอาเลย
เอาที่เอา เอาเบิดก่อน มันใช้ของเรามันมี
อยู่ข้างพุ่น พ่อข้างพุ่น พุ่น
อันนี้
เออ หมากน้อยๆ เห็นเด้น่ะ
อันนี้
เออ
นี่นะท้อง ท้องมา
สิเอาถึงบ่
ดึง ดึง ดึงเครื่องลงมาแล้ว
แห้งเลยนะ มันเสื่อมจะตายแล้ว
มันตายแล้วเจ้าอูดคนไพ่อะมัน
<laughs>
ว่าปีหน้ามันเกิดมาอีกแหละ กินเกิน กินคุ้มเกินแน่นี่นะ
กินคุ้ม
แต่หงก็ยังบดอยู่
กายสิบ่คุ้ม ปีนี้หลอกม่วงไข่ยังเป็นเนาะปีนี้เนาะ ดอกม่วงไข่ยังบ่เป็นปี นี่นะ มันกำลังสิเป็น
วาสนา
คิดว่าอะไรแต่เป็ดแหละ
เอาดีรอเนาะ
ใช่สิอยากมาบ่
กินน้ำบ่ กินน้ำบ่ มาสาวบีบให้ กินน้ำบ่
ล้างก่อนจ่องเอา
เบิ่งสาวล้างจอกก่อน ล้างจอกก่อน
เป็นยังไงก่อน
เป็นอย่างๆ ก่อน มือจกแล้ว
อะไร 1 บาท 1 อันนี้ก็ยก
เมสิ
มันสิอยากดิ้นเด้
มากิน
บ่เฮ็ด บ่ให้ไป
เฮ็ดเองว่ะ
เฮ็ดเองแล้ว
เฮ็ดเองได้ป่ะนี่
เก่ง
พูดได้เป็นไงที่ยากแล้วพูดได้
สิไปตักอาหาร อย่าไปเด้อ
แล้วขี่ได้ลูกนะ
มาเลย มาเลย
น้องขี่มาลูกมา น้องขี่เป็ดมาลูกมา
ห้อยไว้คือเก่า
มาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดเฮือนแล้ว มันลมพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ ทางมาก็ลม ลม เอาลูก ไปห้อยไว้ไป ไปห้อยไว้ไปลูกไป ลมพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปลูกไป เข้าในเฮือนไป อยู่นี่มันบังเลยพี่น้อง บังห้องน้ำเนาะ เลยบ่ค่อยลมปานใด ลมก็ลมมาทางนี้ <sighs> ดื้อดุก็ได้ มึงเนี่ย โอเคซะเนาะพี่น้อง ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ยที่เข้ามารับชม โดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยตลอดมาเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี